ขอโทษนะแม่ทัพกินกันหมดแล้ว
อร่อยผมบอกให้เลยว่าอร่อยจริงอันเนี้ยไม่รู้จะอธิบายยังไงเสียดายว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ได้ลองชิม
근데 찰리, 아, 그 한국에는 과일로 이렇게 하는 게 없어요.
ที่เกาหลีจะไม่ได้แปรรูปผลไม้แบบนี้นะคะ
แล้วแปลแบบไหนครับ
응?
ถามให้หน่อย
과- 한국에서는 과일 어떻게 드시는지
그냥 과일, 과일 그리고 빙수 이런 거랑 같이 먹기도 하고. 근데 이 과일에 이렇게 양념해서 먹는 거는
เหมือนแบบที่เกาหลีอะค่ะเขาจะกินสดๆแล้วก็หรือว่ากินกับพวกบิงซูแต่จะไม่มาปรุงรสแบบนี้ค่ะ
야, 신기해요, 신기해.
เลยแบบน่าทึ่ง
อืม
태국에는 신기한 음식이 많은 것 같아요. 근데 또 맛있어요.
เขาบอกว่าที่ไทยมีอาหารแบบที่น่าทึ่งเยอะแล้วก็อร่อยด้วย
คุณอยากเจออาหารที่แปลกและน่าทึ่งกว่าที่คุณได้กินในทุกๆวันไหมครับ
혹시 더 특이한 거를 드셔보고 싶은지
มีคนถามว่าอะไรครับ
ไม่อันนี้เข้าเรื่องอาหารจริงๆคือมีอาหารอีกหลายอย่างที่ที่คุณยังไม่ได้กินแล้วมันแปลกมากจนบางทีคุณอาจจะไม่อยากกินมันก็ได้มันมีเยอะจริงนะหลายอย่างของไทยอะนะ
กระปุกใหญ่
อืม
โดเรมอนนอน
ไอเบสกูไม่เอาโดเรมอน you know โดเรมอน
도라에몬
โดราเอมอน
Yes, 도라에몽.
ตัวสีชมพูใช่ไหม
어디 하니? 오, 도라에몽?
네, 알고 있는지
도라에몽 알죠?
รู้จักค่ะ
โกนะนี่นะ
노래는 모르는데.
Yes แอมเนี่ย song โดเรมอน
스트롱 레몬.
Yeah you can sing a song โดเรมอน
도라에몽 송
อยากจะเจอสิ่งได้อะไรเราก็หามาได้ต้องการ Yeah you like this song
I I don't know.
Hey you ฟังท่อนฮุกก่อน
Yeah?
ฉันขอหวนคืนกลับไปเมื่อคืน Hey you take Holland yeah <laughs> อังอังอังแม่
아, 이거야. 망고 맛있다. 망고 다른 맛도 있어.
เฮ้ยเหนื่อย
เพื่อนๆ เซ็ตทดลองนะคะ ขายดีมาก ตอนนี้ไปประมาณเจ็ดร้อยบาทแล้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ
โอ้ได้อันนี้ทุกบ้านเลยนะคะ
โปรสามร้อยห้าสิบ นะคะ ได้ส่วนลดอีก สามสิบ บาท แถมส่งฟรีนะคะ เนี่ยคือโปรทดลองนะคะ
ได้รูปไหมคะเพื่อน
แล้วได้รูปด้วยนะคะ อ่า รูปมาด้วย
ใครใครชอบบ๊วยอ่ะอ้าวแกะอยู่อ่ะนี่อร่อยมาก
นี่ อ้าว
กดติดตามซื้อเยอะๆนะคะ
ๆบอกว่าโชว์ว่าผมให้ดูหน่อยค่ะ
จ่ายตังค์ด้วยนะคะ
อ่าโชว์ผ้าห่มให้ดูหน่อยค่ะ
Free baby.
ช่วยเบบี
Okay, try, try.
ผ้าห่มเนี่ยสวยมากนะครับ
오!
โอ้ไม่สนใจแล้วกินก่อน
ปกติกามินไม่กินกะปินะ แต่กามินกินได้ แสดงว่ามันไม่เหม็น มันอร่อยนัวมาก
ใช่เหรอพี่เปิ้ล
ใช่
อ๋อ
เพราะกามินไม่กินกะปิ
Why aloe?
ตอนนี้พี่เปิ้ล save พี่เปิ้ลแทนพี่ปูด้วยนะคะทุกคน
신기하다.
โอ้
กามิน
응.
ผ้าห่ม
오!
โคเรียเซ่ผ้าห่ม
담요.
กำอยู่
ทำโย
ทำอยู่ทำ
ทำโย
อุ้ย
อยู่
ทำโย
ทำโยไม่ผมจะบอกให้อย่างหนึ่งว่าผ้าเนี่ยเป็นผ้าแบบของดีด้วยนะเนื้อผ้าเนี่ยอย่างดีเลยนะเนี่ยดีจริงๆ
우 와! 찰리!
Let's go Let's go ไอ้กามิน
ทำ
เล่นมุกเยอะๆได้ไหมไอ้
ทำไงถึงได้ผ้าห่ม
เซตเนี้ยค่ะ
ไอ้เบสมึงเข้าใจกูป่ะเฮ้ยแต่กูเอ้ยกูแบบพยายาม
かわいい。
ทำจิตใจที่แข็งแกร่งอยู่อืม
ตะกร้าที่เจ็ดนะคะใครอยากได้ผ้าห่มนะคะหมื่นหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยนะคะ
เฮ้ย เตีย
ได้เยลลี่รสผลไม้ซองใหญ่สี่ลังรวมเก้าสิบหกซองมะม่วงนัวคะรสสามลังแล้วก็ร่มห้าคันนะคะแล้วก็ผ้าห่มหนึ่งผืนเป็น limited เฉพาะในไลน์นะคะเซ็นลายเซ็นด้วย
เตียหลังกล้องทำแบบนี้สิโคเรียเซยังไง
หลังกล้องทำแบบนี้สิ
เซ็นบน
อ่า
ใช่ไหมคะ
알로 이.
เซตที่ถุง
อ่า
บอกผมเนี่ยผมจะฝึกพูด
알 로이.
카메라 뒤에도
คาเมล่าเทียโต
이렇게 하라
อีโดเค
이렇게 해.
อีโดเคเฮคาเมล่าอะไรนะ
카메라 뒤에도
คาเมล่าเทียโตดิ
เซ็นที่ถุง
이렇게 해.
อีโดเคเฮ
제가 할 말이에요.
อันนี้เดี๋ยวกามินบอกว่าอันนี้คือสิ่งที่กามินต้องพูดค่ะ
แย่งพูดซะแล้ว
แปลว่าอะไรวะ
เขาบอกว่าแน็กแย่ง
กูป๊อตเหรอ
제가 우산으로 담요로 이렇게 장난칠 때 진짜로 찰리 이렇게
เพราะว่าตอนที่เอาร่มบังกับผ้าห่มบังก็คือพี่แน็กหนีหมดเลย
แม่งเอ้ยคนรู้หมดว่าฮอลแลนด์ก็ไม่จริงแถมยังป๊อตอีกหลังกล้องบอกเขาดิหลังกล้องแม่จริงทำแบบเมื่อกี้เนี่ยเออเออกูปาด <laughs> หยอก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 หมดกัน
เซ็นที่ถุง
อร่อยอร่อย
ยาเซ็นที่ถุง
อัน บน
อร่อยอร่อย
เน่เน่แพ็ค
เฮ้ยคิดถึงทุกคนนะเดี๋ยวจะหาเวลามาร้องเพลง
찰리
เดี๋ยว
사인. 아, here.
โอ้ no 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 กามิน no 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 เอา no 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 stop
오케이.
keep going เนี่ยเซ็นบนบนนี้เนาะจะได้ไปเก็บ นี่
Sign, sign. Here.
อ้าว
장난.
เออเออ อุ้ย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 ตายตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เบสมึงเปิดเพลงอะไรเนี่ยกูเซ็นผิดเซ็นถูกเลย
네.
วันพีชก็มาโอ้โห you know วันพีช
One Piece. Yes, I know. I like One Piece.
ดึง นี่
고무고무.
ก็โมก็โมมีเนี่ย same วันพีช
Yes, why? Oh, you why please say?
เออเออโอเค เปลี่ยนนะเถอะสงสารคนได้อันเนี้ย
Okay. Me.
อืมอืม อยู่อยู่อยู่ People people say Charlie very good very good
Why?
Charlie strong strong and Charlie ไม่ป๊อตไม่ป๊อต Charlie good don't shy กับ
Okay.
Charlie เออ
Okay.
อืม
Okay, 찰리.
อืม เอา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 หงหงไปหมดแล้วครับ ผมเนี่ยแมวไม่เถียงอะไรแล้วอ้าวนี่แปลว่าชอบจริงนะเนี่ยกินหลายกินหลายชิ้นแล้วเนี่ยอร่อยนะเนี่ย
깔로요.
อยากให้เพื่อนๆลองลองลองกดอันนี้ไปมากเลย อร่อยจริงอ่ะอันมะขามผมจะบอกให้ว่า
นี่ค่ะ
กามิน you say with friend ก่อน
เพื่อนๆเซ็ตทดลองนะคะ ตัวนี้นะคะ สามร้อยห้าสิบ ได้ส่วนลดจาก TikTok ด้วย สามสิบ แล้วก็ส่งฟรีด้วย เซตนี้คนซื้อเยอะมาก เป็นเซตทดลอง
ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เพื่อนๆได้ได้
เพื่อนๆบอกว่าแน็กป๊อตสองพันข้อความครับ
โอ้โหบอกว่าปั๊บผมสองพันข้อความ <laughs> เออไม่เถียง รอก่อนทุกอย่างมันมีจังหวะของมันอืม อืม ทำอะไรน่ะ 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 น่ารักกว่าเพื่อนดูดิดูหน้าเขาในกล้องดิ เหมือนเด็กอายุแบบสิบเจ็ดสิบแปดอะสมมติว่าบอกว่าเขาอายุสิบเจ็ดสิบแปดก็เชื่อนะ
เชื่อ
หลายคนเชื่อนะก็ดูดิทุกคนเวลาไปไหนอะบอกว่าแน็กดูแลน้องเขาสิดูแลน้องเขาสิผมจะบอก ผมอายุเท่ากันเขาโตเดือนกว่าผมด้วย อร่อย เออกำลังพูดถึงมะขามป้อมอยู่ไม่ใช่มะขามอะไรวะ
มาขำ
มะขามนัวยำกะปิหอมแต่ผมจะบอกว่าหอมและอร่อยจริงๆนะใครเนี่ยดูทั้งหลังกล้องนี่คือกินกันเละเทะหมดเลยเนี่ยตอนเนี้ยอร่อยมากอ่ะ
อร่อยมาก
ฉันชอบอันนี้
ฉันชอบ
อืม
อันนี้
หน้าตาน่ารักอ่ะเพื่อนๆดูหน้าตาดิ
Me too.
หน้าตาเขาแบบน่ารักน่ารักอ่ะหน้าเหมือนเด็กตาแป๋วอ่ะคิดดูดิ เนี่ยหาไม่ได้ที่ไหนแล้วแบบเนี้ยหลุด คิว ซี โรงงานผลิตมาเป็นหลุด คิว ซี มานะครับผม หลังกล้องกินกันไม่หยุดเลยครับทั้งเยลลี่เอ่อทั้งเจลลี่เจลโล่
เจลโลบูม
หลุด คิว ซี มานะครับผม
กะปิเขาจะใช้กะปิอย่างดีนะคะคั่วพริกเกลือหอมๆแล้วก็เอามาใส่ในมะม่วงหรือมะขามนะคะ
อร่อย
ชิ้นเล็กๆกำลัง ดีนะคะ
Happy work, happy work.
อร่อยมาก
อร่อยอร่อย work.
Happy work and happy with you.
Yes, happy. We happy.
อืม
อร่อย อร่อย happy.
Hey, you and me อ่ะไป YouTube ไหม Eat เอ้ยอย่าพูดชื่ออย่าพูดชื่อ ดิ
I want, I want it.
เออ Eat every day every time
Mm.
แล้วเราก็ถ่ายวิดีโอง่ายๆไว้ให้คนดูเอาปะ
Mm.
อืมอยากดูไหมเพื่อน เดี๋ยวเปิดช่องให้เขาแล้วก็ให้เขาทำแบบว่าแบบช่องน่ารักน่ารักนะเดินดูนู่นดูนี่นะอืม วีร้อยกิโลกรัม Next month we
Yes, I worried. I really,
you ไม่ต้อง worry หรอก
really, really.
if we have work eat it every day อ่ะอืมชัวร์
Yeah.
หนึ่งอาทิตย์ยังสี่ห้าโลเลยแล้วถ้าหนึ่งเดือนจะไปขนาดไหน and one year one baby อืม
<laughs> You want?
yeah
You want baby?
yeah
Oh, really?
before I don't want
ไม่ทำชอบรสไหน
Before don't want?
yeah
Why? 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 But but why now want?
เลี้ยงหลานก็เหนื่อยแล้วอืม
Huh?
Next year one baby next two year two baby and stop จริงจังโอเคซีเรียสเออนี่ไปต่อขนตาร้านไหนมาเนี่ยต่อขนตาร้านไหนมา
조금 따라했네만.
ยาวเป็นแผงเลยกันฝนด้วยมั้ยเนี่ยอืม
สิริเตรียมแปลแล้วนะตอนนี้
สวยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ได้กด enter โอ้โหเพิ่งมาคิดดูถ้าผมยี่สิบสาม baby อ่ะอายุเท่าไหร่
ทุกคน I'm bye.
อีกยี่สิบสามปี อีกยี่สิบสามปีโอ้ยังไม่ได้เลยเกินเลยพี่ต้องเกินยี่สิบสามปีกว่าจะมีลูกครบก็คืออายุเท่าไหร่หกสิบทีมฟุตบอลน่ะ
You really want?
โท
Two?
เอ่อ
You want marry?
yes
สามซองใหญ่
โอ้
เอ่อ
แทนแทนแทน
โคตรหล่อเลยผมอะพูดเองเขินเองแฝดสี่คน
ซองใหญ่สามซองซองเล็กสองซองร่มหนึ่งคัน
เฮ้ย
Why?
วันนี้นะครับผมมามีเยลลี่เอ่อเจนเจลโล่บูมแสนอร่อยมาแนะนำให้เพื่อนกันนะครับผมอันนี้เป็นซองใหญ่นะครับแล้วก็มีซองเล็กด้วย
I like Jello.
Yes อร่อยมากนะครับ
เพื่อนๆตะกร้าที่สามนะคะเซ็ตขายดีนะคะจะเป็นซองใหญ่สามซองพี่นักถือซองใหญ่สามซอง
ตะกร้าที่สามนะครับ
ซองเล็กสี่ซองเอ้ยซองเล็กสองซอง
ให้กามินช่วย
ซองเล็กสองซองนะครับผม
ซองใหญ่สามซองซองเล็กซองล่มหนึ่งคัน
ล่มหนึ่งคันนะฮะ
롬능칸.
우산 준다고.
음
ร่มหนึ่งคันนะคะ ให้กามินถือ
かわいい。
อ่า เอ่อทั้งหมดนี้นะคะ หนึ่งพันเจ็ดสิบ นะคะ แล้วก็ได้ส่วนลดจาก TikTok ด้วยนะคะเพื่อนๆ
มีรอยลิปไหมเนี่ย your lip เนี่ย your lip
เซตนี้เซตขายดีนะคะ
อืม ตัวนี้เซ็ตขายดีนะครับผมผมแนะนำให้เพื่อนไปลองกินกันเลยอร่อยแน่นอนนะครับผม Next ชอบมาก โคตรหล่อเลย
แล้วก็ได้ร่มหนึ่งคันด้วย
เจลโล่บูมเป็นเจลลี่บุ๊กซอสใส่น้ำผลไม้
อร่อยจริงว่ะ
อืม
อร่อยดีพี่ผมกินมันเกินสามสี่สิบอันแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ขอชิมมาก
กดติดตามค่ะซื้อเยอะๆนะคะใจตังด้วยนะคะ
สำหรับผม เตียบอกมึงสะบัดทีเต็มหน้าเตียเลย
มันแปลกแปลกปากด้วยอะ
โอ้
ผมจะบอกให้ว่ารสลิ้นจี่อร่อยมากใครที่ชอบเนี่ยเรามีหลายรสชาติด้วยนะครับข้างในอ่ะ
อืม
อืม
หนึ่งซองใหญ่นะครับมีกี่อัน นี่เลย เขามีบอกอยู่นะครับผมหนึ่งซองใหญ่นะครับ
แปดแปด
แน่ มีรสบ๊วยด้วยนะ
ใช่
รสบ๊วยเนี่ยอร่อยมากนะรสบ๊วยนี่คือแบบพอเข้าไปแล้วมันระเบิดในปากตุ้มนี่คือแบบว่าอร่อย
หนึ่งซองใหญ่มีแปดรสนะคะ มีสตรอเบอรี่
ทำอะไรพี่เบล
กีวีลิ้นจี่
ฟิป
สับปะรด mix berry บ๊วยองุ่นแล้วก็แอปเปิ้ลเขียวนะคะ
อ๋อโอ้พอฟิปปุ๊บคนถ่ายงงเลยนะ คนคน คนในนี่งงเลย
อร่อยทุกรสเลย
นี่วะเนี่ย เอ้ยอันนี้มันจะไปฝั่งนู้นเลยมันต้องอันนี้ ชัวร์นะ อ่ะแต่คนคนไลฟ์เนี่ยจะงงงงทางอ้าวงงละอ้าวอ๋อกลับด้านอยู่
อ่า
นี่เลยอ่ะงงทางยูยูเดนมันจะงง
อ่า
แบบงง อืม
아, 이렇게 젤로 뽕뽕이니까.
อืม อร่อยมากใครอยากลองกินนะครับซื้อไปได้เลยตอนนี้พี่เปิ้ลเราไม่พูดไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ
กินอยู่นะคะ
กินอยู่นะครับผม
ทีมงานก็กินนะคะ
งงทางจริงเว้ย
ทีมงานกินกันไม่หยุดเลย
งงทางงงหน้าเลยเว้ย
ไปไปขายสามห้าตอน
เออ
เจลโล่บูม 아이고.
ก็นามสกุลผมมันป๊อตเจ็ดป๊อตเจ็ดอ่ะเออมันก็ต้องป๊อตเด้ เฮ้ย แต่คืนนี้นะครับ ผมจะพาไป สวีทสองคนขออภัยทีมงานด้วยนะครับวันนี้เรายกเลิกประชุมงานนะครับเชิญคุณเบสคุณเบลประชุมกันไปคุยกันเองนะ
ใช้ผลไม้เทไม่ใส่วัตถุกันเสีย